โค้ชอีครับผมนายอีดิเรบาซาครับผมมาจากจังหวัดนราธิวาสซึ่งได้จองตั๋วมา3 อาทิตย์แล้วครับผมเพราะว่าผมมีความ มุ่งมั่นที่จะมาหนึ่งเราลงทุนที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งแรกเลยเพราะว่าสิ่งที่พอเราลงทุนแล้วเนี่ยมันคือบริษัทของเรา upline แค่ เป็นสะพานให้เรา หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องดูแลตัวเองดูแลตัวเองทั้งสิ้น ครับผมแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาเนี่ย upline จะเป็นคนแก้ปัญหาให้เราจะเป็นคนที่ช่วยเรื่องต่างๆให้เราซึ่งวันนี้ ถ้าทุกคนอยากมีเงินทุกคนไม่ต้องมาที่ Topup2Rich ครับทุกคนสามารถไปหาไปสมัครงานพนักงานเซเว่นหรือว่าไปสมัครงานที่อื่นก็ได้ครับแต่ถ้าทุกคนอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงชีวิต จากเดิมที่คุณทำงานประจำเปลี่ยนแปลงชีวิตจากเดิมที่คุณได้รายได้หลักหมื่นมาเป็นหลักล้านหลักแสนเลยนี่คุณต้องมาทำที่นี่ครับผม ซึ่งสุดท้าย ความสำเร็จมันไม่มีขาครับเราต้องเป็นคนไปหามันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ upline ยังคะ
ยังเลยครับ ขอบคุณและขอบคุณ upline สุดน่ารักของผมครับได้กลับไปแล้วเมื่อกี้ก็คือ upline สุภารัตน์อยู่ ชัยภูมิครับผม
เราทำออนไลน์ใช่ไหม
ครับผมออนไลน์ 100% ออนไลน์ดีตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเจอหน้ากันแต่เรา พอเรา get ในธุรกิจแล้วเนี่ยสักวันหนึ่งเราได้เจอกันครับเหมือนวันนี้ผมทำมา3 เดือนแล้วเพิ่งมาเจอ upline วันนี้ครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ